ใจค่ะ
ตั้งใจเต็มที่ให้ฟุตบอลออกมาสนุก
พวกเรากลับมาแล้ว 53 ปีช่อง 3 นะครับ งานฟุตบอลต้องมาด้วยครับ
ดีใจอะบรรยากาศที่แบบเราคุ้นเคยหายไปนานนะครับ มีความสุขครับ
เราได้เจอกันแน่
เดือดแน่นอน
เดือดแน่นอน
ห่างหายไป 3 ปีทุกคนวิ่งกระจุยแน่นอน
ไปชมกันเยอะถึงแม้ว่าเราเป็นนักแสดงแต่เราตั้งใจที่จะเตะฟุตบอลครั้งนี้ด้วยความสนุกสนานแล้วก็ความจริงจังแน่นอน
ครับ
ครับผม
ไปดูครับ
ค่ะ เจมาสค่ะกับมาริโอ
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เจมส์มา
เจมส์มา
นะฮะ
เจมส์
ว่า
แต่มาริโอ
วันนี้น้องมาริโอติดภารกิจ
ใช่
วิธีการก็คือนะถ้าน้องเจมส์มานะครับปิดออกมาได้เป็นผู้ชูสีอะไรนะครับ น้องมาริโอก็จะเป็นอีกหนึ่ง
ไปอยู่อีกสีหนึ่ง
ถูกต้อง
เลยนะ
รอก่อนเดี๋ยวคุณเจมส์มา
ลีลาสไตล์ของคุณนั้น เหมาะกับอยู่กับใครกัปตันทีมคนไหน
กัปตันท่านไหนที่อยากได้ผมก็ได้หมดเลยครับพี่อยู่กับพี่คนไหนก็ได้ครับเพราะว่าเชียร์ทีมฟุตบอลทีมเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับสองท่านนี้เล่นได้ให้ทั้งสองท่านเลยครับ
เขามีความน่ารักเป็นรุ่นน้องที่น่ารัก
ตัวอย่างของการอยู่เป็นต้องแบบนี้
2 1เจมส์มาโอ้ อยู่กับคุณบอยปกรณ์นะ
เพชรฆาตดาวยิง
ผมได้มาริโอเพชรฆาตสเก็ตบอร์ด น้องโอครับอยู่สีเดียวกับพี่นะน้องครับผม
คุณเจมาคุณ
ก็เป็นสีม่วง